สวัสดีครับร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับที่เขามารับชมนะครับผมและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมรถคันนี้ที่เราไปซื้ออยู่ที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชสีมา,ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับอเ,เอาหกล้อไปใส่มาถึงเมื่อวานค่ำๆครับประมาณสี่โมงเย็นนี่แหละครับตอนนี้ทีมงานช่างเรากำลังใส่ได้สตาร์ทเพื่อจะลองเครื่องดูนะครับว่าเครื่องติดไหม ติดแล้วผ่านไหมเครื่องรวมไหมน้ําดันไหมหรือว่าเครื่องสภ,ภาพดีไหมเดี๋ยวผมจะรายงานผลนะครับผมรออีกประมาณสามสิบนาทีรู้เรื่องครับผมตอนนี้ช่างแหลมสิงกําลังใส่ได้สตาร์ทอยู่นะครับได้สตาร์ทได้สตาร์ทไม่มีนะครับตอนที่ผมไปซื้อเส้น ว่าเครื่องอัดสีดังนะของมึงซื้อมาเพิ่มกับน้องอมกูตอนนั้นมันห่างไปห่างนั้นมึงมซือ้อธรราดา่มาใส่บ่แบ,มมแบตเตอรี่มีไฟบ่ล่ะอาจารย์สไอยู่มมอยู่ีอันนี้เป็นชังชางจีนะครับชังจีชังวาสุกีนะครับ อยู่ใต้ท้องรถคือช่างแหลมสิงนะครับผมพักนี้ไม่ค่อยได้ออกนอกพื้นที่เท่าไหร่นะครับอยู่แต่ในโรงงานนะครับผมเอาค่อยมาดูกันนะครับรถคันนี้จอดมาแล้วสามสิบปีนะครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะติดไหมนะครับผมตัวถังอาจจะเก่านะครับแล้วก็ทรงก็อาจจะโบราณนะครับแต่ว่าเครื่องไม่ธรรมดานะครับผมเครื่องไม่ธรรมดา เครื ương, también, no eres, ơi, ่องตัวนี o, ้เป <stag ublik> ็นเครื่องนอกด้วยนะครับผม WOCD ร้อยสิบเจ็ดแรงอือนี่หูชิโกยนี่หูชิบเย็ดพวกเข่าเครื่องนอกนะครับตัวนี้ชิบโกลเนี่ยแกแต่เก่านะครับรถคันนี้แกแต่เก่าเอาแล้วเลยตีเด้อเครื่องขนาดนั้นแล้วเห็ดเองเลยบ่เออแล้วเห็ดเอง เจ้าเห็เดเองเล่นวะเจ้าร่างสามเป็นวะเออจัดการเลย <Okay. S 1> เดี๋ยวใครก็ร่างร่องเครื่องวัตถุโบราณนี่ด้วย <Okay. S 1> <laughs> มากไหมตัวแยกไม่ดีวะเปลี่ยนตัวแยกไม่กี่ร้อยไปหาตัวแยกตัวไม่มาไปเ <Okay. S 1> ลือ่องไปถอดเอาเครื่องที่เขาถอดอะไรขายเลยคว,วางอะไรก็้างนอกเลย นี่ตัวนี้มันเป็นเครื่อง WOCD ร้อยสิบเจ็ดแรงเป็นเครื่องนอกนหมนี่พ<ม>าดำเห็นปะ<ม>อ๋อขึ้นมาเลยเด้อ<ม>ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเ่าต้องกี่น้อยได้แล้วนี่จะปั้มแยกแบบนี้ว่าค่อยดีมันเลยัามแยกแบบนี<ม>ขน้ขึ้นละขึ้นละมาลุนไปพร้อมๆกันจอดสามสิบปีสติสิบวะอันนั้นมันไหลกลับเครื่อเสียบกระถังอันนี้ตัว เลยเลยหน่ะมันเกาออกนน่ยมันโอ้ยสามสิบปีไม่จอดไหมรถล่องานเลียงเป็ดเลียงไก่ไหมยุงเพื่อปักต้งใช่ไหมใส่ด้ะ้าไม่หมดเลย

ขาดแล้วมันขาดแล้วน้ะมันเนี่ยาทางน้ำมันลงว่ะเออเออเอ,อ,อ,อามันเลยใจยเสียบใจน้ำกันเลยเออสายพานดังเสียงสายพานก็เสียงสายพนออนานน้ำเต็มไปน้ำมันใสใส ตับก่อนตับก่อนก็ได้เสียงเบามันแหงตีมงล่ะพอาตอนน่ะมันใส่ได้เศ้าเล่นวะเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงสายพันนะครับน่าจะเป็นเสียงเบานะครับ มันแห้งมันจอดนานครับจอดตั้ง30ปีเนาะพอหยอดโซล่าใส่นิดนึงนะครับหายเลยเมืันกับได้ได้ยาดีเนาะนนนมันมีน้ำตักหน่อย,ลย,ลย,ยแล้วไปยังไงเอาทางนึงก็มาดับกอนดับกอนแต่ทางเดียว,วนะั่นน่ะเยวมากหรอวะโอ๊ยบอกว่าเติมน้ำมันก็เต็ม ตรงแมงอะไลกินได้นะฮะไม่ตรงแมงเลยบอมันเก็บไปโอ้เสียงนิ่มดีครับเสียงนิ่มดีพ่อหน้าเสื้อรถจอดมา30ปีนะครับสตาร์ททีเดียวติดเลย เต็มไปโอเียรับะ้าอสองตนงก็เป็้คือเราไม่ได้ดึงน้ำมันมาจากถังนะครับเราตัดต่อตรงนะครับใส่ถังตัวนี้นะครับน้ำมันอ้เครื่องพ่มีไอเลย เขาไม่ใหญ่เลยแบนดีนะว่ะจ้าอันลากว่าแบนใช่ไหมเดี๋ยวรอให้น้ำเต็มครับเดี๋ยวผมพบไปดูหม้อน้ำนะครับ่าการทำงานของหม้อน้ำบนดีไหมแล้วเครื่องผ่านนะครับตอนนี้ เตมใั้เต็มเลยแยกนะครับสำหรับ,บรถบัสหกเมตรคันนี้นะครับตเจ็ดเมตรครับเจ็ดเมตรแยกอะไรทุกชิ้นส่วนนะครับ,รบผมเต็มยัง ยังไม่เต็มนะครับเดี๋ยวเติมใส่เรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มนะครับผมฮาใกล้แล้วปะว่ามันห<ะ>ัวน้ำมันหัวออกก็ล่างหมดดินี่นำย่อยวะใกล้แล้วครับกินได้เร็วๆใกล้แล้ว เปิดเปิดตัวลิงเล้งมั้งวันทใไล้ต็มเรัยอดนะครับเครื่องไม่มีไอเลยนะครับผม,มเ,มเป,ปิดรับได้เออ เล,เล่งๆๆๆนีมั้นเ่าเล่งไม่ได้เลยเขาเล่งข้างบ่ข,งข้างหน้านะเดียวนะเ,เดี๋ยวเราไปพัฒน์นากัน ใครเล่ง,งว่าน้ำแปบ๊บเดียว okay. ไอาจ้อยเล่งใครข้าวเดียวนะก่ต้องเปิดหรอกไอเบึ okay. ้งเนี่เออดูการทำงานทำงานของน้ำครับเล่นว้าวว้าวโอเคแล้วลองดับเครื่องสตาร์ทใหม่นะครับโอเคสตาร์ทไหมนะ ครับผมสตาร์ทง่ายนะครับปั๊มดีนะครับไม่น่าเชื่อนะครับจอดมาสามสิบปีนะครับผมสุดยอด แยกนะครับผมลูกค้าอยากได้อะไรชิ้นไหนหรือว่าอยากได้เครื่องได้เกียร์แยกได้หมดนะครับคันหน้าเฟืองท้ายแยกได้หมดนะครับผมเป็นเครื่อง WO C d ฝาดำ110เกียร์แรงนะครับฮิโน่4สูบนะครับ5เกียร์เดินหน้านะครับผมเครื่องดีครับน้ําปกติเครื่องแน่นเปียครับผมลูกค้าท่านใดกําลังมองหาเครื่องไปใช้งานอยู่ก็จิงการเข้ามาครับเครื่องตัวนี้เอกสารใบคุมเครื่องไม่มีนะครับผมไม่มีใบคุมเครื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เล่งมังคว่อยู่ไทยกันนะ